ไปดิ
เจ้าสบายดีกำลังเสียบไดรเวอร์อยู่จ้ะ
เออ
กำลังเสียบสายอยู่
ปิดบอปอปิดมือถือก่อนอย่าพาเสียบปิดมือถือก่อน
โอเคพี่พี่
วีโว่ว่ายังไว้เศร้าแล้วล่ะเป็นบ่
แม่ละสองศูนย์สองเจ็ด
หกศูนย์สองเจ็ดบ่ แป๊บหนึ่งที่ตั้งได้เบิกก่อน ปิดก่อนจะพาเชื่อมมันนะปิดมันดับก่อน
จ้าจ้า เพราะว่าเด็กทอดในห้องสี่สามสิบเนี่ยแกะหมดละเดี๋ยวเขาไปละมัน จำเลยกันเลยที่มันมีตัวจำอยู่จ้ะ จำ
จำก็ได้อยากถ้าว่าอยากจำมันอยากจำ แต่บ่จำก็ได้ ลองเบิ่งตัวได้ง่ายก็ให้รถ
ต่อเลยเบอร์เลยวะต่อเขาเลยวะ
เจ้าจ้าระบออันนี้มันรุดแล้วนี่ อ่าโปรแกรมนี่รุด โอเคมันเชื่อมแล้ว เจ้าจิ้มแล้วบอ คลิกเลยนะไม่ต้องถอดมันเด้อ
จ้าจ้า
ไม่มีปัญหากัน สองศูนย์สองเจ็ดมันบ่
แม่ละ
ก็ถือแล้วนะเนี่ย โมนี่มันให้เชื่อมมันนั่นแม่นบ่สองศูนย์สองเจ็ด
แม่ละเสียไปสองไดเวอร์ของสองศูนย์สองเจ็ด
แต่ตัวนี้มันกูได้ว่า กลับมาในหมู่นี้มันกับ อี ดี แอล มันกับของเจ้ามันก็มีปัญหาลองใหม่ครับ
ลองลองลองอ่ะปิดเปิดเครื่องอ่าแล้วลองเสียบมาธรรมดาเพราะว่าตอนมันเห็นอันไดเวอร์เครื่องปิดเปิดธรรมดาเสียบไป
ลองเบิ่งเอาแบบนี้น่าจะได้
อ่าลองดูใช่
โอเคได้
อาจจะได้
ลองมันเปิดมาเบิ่งมันติดอิหยังบ่ติดอีเมลบ่
ลองเปิดมันกันเนาะ
อ่า อย่ามันติดอีเมลจะได้ปลดต่อ
มันมีเครื่องของล่าอยู่มานะติดต่อเด้อ
โอเคโอเค
ได้เปิดอะไรติดต่อตลอดว่าเปิดหา
จังไดผ่านแล้วบ่เปิดได้แล้วบ่
ก็แบบโอ้บ่ติดบ่ติดผ่านเลย
ผ่านบ่
เช้าส่งเล็กแล้วส่งให้
โอเคอ่าบ่บ่มีหยังปลดแล้วบ่ปิดได้นี่
โอเคห้านาทีอ่า